พอดแคสต์เกษตรบ้านเราตอนที่ 18 ศึกเกษตรแห่งอาเซียน ไทย vs กัมพูชา ใครเหนือกว่ากันในสนามเกษตร สวัสดีครับทุกคนกลับมาพบกันอีกครั้งกับ นุกถาม นุกกี้ตอบ พอดแคสต์ที่จะพาทุกคนไปรู้ลึกเรื่องเศรษฐกิจและเกษตรระดับอาเซียน วันนี้บอกเลยว่าหัวข้อร้อนแรงสุดๆ เพราะทั้งไทยและกัมพูชา ตอนนี้กำลังขยับตัวแรงในเวทีเกษตรโลก คำถามคือ ใครกันแน่ที่มีความสามารถด้านเกษตรเหนือกว่าอีกฝ่าย
โอ้โห หัวข้อนี้เด็ดมากเลยนะพี่นุก เพราะทั้งสองประเทศต่างก็มีศักยภาพเฉพาะตัว แต่ถ้าพูดถึงภาพรวมแล้ว ไทยเรายังถือว่าเหนือกว่าในเรื่องเทคโนโลยีเกษตร ระบบน้ำ และความรู้ของเกษตรกร ส่วนกัมพูชาก็มาแรงในด้านต้นทุนแรงงานต่ำ พื้นที่เพาะปลูกยังอุดมสมบูรณ์ และมีนักลงทุนต่างชาติเข้าไปเยอะมากเลยค่ะ
อย่างไทยเรานี้ขึ้นชื่อเลยนะ เรื่องระบบชลประทานกับเทคโนโลยีในฟาร์มอัจฉริยะสมาร์ทฟาร์ม แต่ก็ยังมีปัญหาเรื่องต้นทุนสูงกับแรงงานขาดแคลนจริงไหมครับ
ใช่เลยพี่นุก ไทยเรามีความพร้อมเรื่องเครื่องจักรกลไกการตลาด และองค์ความรู้จากภาครัฐ แต่ต้นทุนปุ๋ย ค่าแรงและพลังงานยังสูง ทำให้ผลกำไรต่อไร่ลดลงในบางพืช เช่น ข้าวและมันสำปะหลัง อย่างไรก็ตามไทยยังเป็นผู้นำด้านนวัตกรรม และมาตรฐานสินค้าเกษตรที่ส่งออกได้ทั่วโลกเลยค่ะ
แล้วถ้ามองฝั่งกัมพูชาล่ะครับ ตอนนี้เขาโตเร็วจริงไหมครับ
เร็วมากเลยค่ะ เพราะรัฐบาลกัมพูชากำลังดึงนักลงทุนต่างชาติเข้ามา โดยเฉพาะจีนและเวียดนามเข้ามาพัฒนาแปลงข้าวโพด ยางพาราและพืชพลังงาน ที่สำคัญคือ ค่าแรงถูกกว่าไทยเกือบครึ่งหนึ่งเลย ทำให้ต้นทุนต่อไร่ต่ำกว่ามาก แต่ก็ยังติดปัญหาเรื่องระบบน้ำและถนนขนส่งสินค้าที่ยังไม่สมบูรณ์
ถ้างั้นถ้ามองภาพรวมในตอนนี้ ใครดูเหนือกว่ากันครับ
ถ้ามองปัจจุบัน ไทยยังเหนือกว่าแน่นอนค่ะ ทั้งระบบความรู้ มาตรฐานสินค้า และตลาดส่งออก แต่ถ้ามองอนาคต กัมพูชาอาจแซงได้ เพราะมีพื้นที่ว่างเยอะ และนักลงทุนต่างชาติเริ่มเห็นศักยภาพ เรียกได้ว่าตอนนี้เป็นช่วงชิงพื้นที่เกษตรแห่งอาเซียนที่น่าจับตามากที่สุดเลยค่ะ
ฟังแล้วตื่นเต้นจริง ๆ เลยครับนุกกี้ ไทยกับกัมพูชาต่างก็มีแนวทางของตัวเอง แต่สิ่งที่เหมือนกันคือ ทุกประเทศต้องปรับตัวให้ทันโลกเกษตรยุคใหม่ครับ
ถูกต้องเลยค่ะพี่นุก เกษตรยุคนี้ไม่ใช่แค่ปลูกเก่ง แต่ต้องคิดเป็นขายได้ด้วย ใครที่เข้าใจตลาด เข้าใจเทคโนโลยี ก็จะอยู่รอดในสนามนี้ได้แน่นอน
และก่อนจบตอนนี้ขอบอกเลยว่า ใครที่ปลูกดาวเรืองอยู่ หรืออยากเริ่มปลูก สามารถปรึกษาได้กับผมเลยครับ นุกดาวเรือง ให้คำปรึกษาปัญหาดาวเรืองทุกระยะ รับซื้อดาวเรืองจำนวนมาก รับลูกสวนทั่วประเทศ พร้อมจำหน่ายเมล็ดพันธุ์และต้นกล้าดาวเรืองคุณภาพดี โทร 088 669 3522 นุกเองครับ